ไม่ออกราก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเข้า ป่าเนาะ
แต่มันหวานหอม
เข้าป่าหม่อน เข้าเมืองไม่ได้เราเข้า ป่าแล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังมาเก็บลูกหม่อน
ลูกนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่ฝั่งนี้ลูกใหญ่
อันนี้เรียก พันธุ์อะไร ลูกยาวๆเรียกพันธุ์อะไรนะ
ไต้หวันสตรอ
ไต้หวันสตรอเบอรี่กับฮิมาลายันขาว
ไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่บอกเลยว่า หวานมาก หวานฉ่ำมากค่ะ ดูนะคะ
นี่ขาว อันนี้ขาว
หวานฉ่ำ
อันนี้ชมพูไทยยิปเนี่ย
อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ ดกมากด้วยค่ะ ดูนะคะ เยอะมาก แล้วก็มีอีกพันหนึ่งก็คือ ดำออส ดำ ดำออสอะไรนะ
ดำออสตุรกีครับ
ดำออสตุรกี
อ่าไต้หวันสตรอเบอรี่
แบบ ดำออสอยู่แถวนี้มีไหม อยู่ตรงนี้มีไหม ต้น เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ เก็บไอ้สตรอเบอรี่ไปก่อน
ตอนตอนแรกเราเปลี่ยนเปลี่ยนดำออสแปลงนี้แปลงนี้แล้วพอไล่มาเนี่ยเพิ่งได้พันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่มาแล้วเปลี่ยนแปลงนี้ต่อ
เยอะ มากค่ะ อยู่ถัดนู้นนะ อยู่ถัดทางนู้นจะเจอ แต่อันนี้เป็น
คือคือได้มาแล้วแต่ว่า
สตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้เป็นไทยนะคะ
เราได้มาแล้วมันมันไม่พอ มันได้มา
ดู
เนี่ย
ดกมากค่ะ
พันธุ์ได้ผ่านเห็นไหม อันนี้ได้ดำตุรกีมาแล้วมันไม่ใหญ่
ดกมากๆ ชื่อว่าสวน
ก็เปลี่ยนตัดยอดทิ้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดทิ้งเห็นไหม
สวนสามต้นกำแพงเพชร
เนี่ยตัดทิ้งแล้วมันแตกใหม่ผมก็มาเปลี่ยนยอดใหม่ เอาพันธุ์ใหม่อันนี้พันธุ์ชมพูอิตาลีใส่ กับไต้หวันสตรอเบอรี่ใส่
อันนี้เป็นพันธุ์ไทยนะคะไทยไทย
ชมพูอิตาลีกับไต้หวันสตรอเบอรี่
อันนี้เป็นพันตอนผัดไทยใช่ปะ
อ่าตอตอในพันธุ์ไทย
ดู แต่ว่า
เนี่ย อันนี้ตอไทย
อันนี้เป็นชมพูอะไรนะ นี่นี่
อันนี้ชมพูไทยยิปครับ
ชมพูไทยยิบ
อืมแล้วก็อันเนี้ย
ดูนะคะ
พอเปลี่ยนปุ๊บเป็นดำตุรกี
ลูกเขาจะเป็นสีนี้แต่นี่สุกแล้วนะคะ
แต่ดำตุรกีก็ไม่ผ่านอีก
สุกแล้วสุกแล้วแล้วก็หวานหอมมากค่ะ
ก็ตัดใหม่แล้วก็เปลี่ยนเอาไต้หวันสตรอเบอรี่เสียบอีก คือมันไม่ผ่านมันก็ก็
หืม
ช่างมัน
จะเป็นยังไงไม่ไอ้ที่ว่า
ลูกมันไม่ใหญ่
หวาน
ลูกมันไม่ใหญ่ไม่ดก
หอม อร่อยค่ะ
อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งมาเปลี่ยนใส่
อร่อยมาก แต่ต้นมันดกกว่านี้นะคะ แต่อันนี้พามาตรงนี้แล้วถ้าจะเดินไปอีกแปลงหนึ่งมัน มัน มันไปอีกแปลงหนึ่งล็อกหนึ่ง
ไม่ได้ตอนนั้นผมไปขายตรงนี้ผมใส่ตะกร้าไปเท่าไหร่ก็หมด
แล้วก็ดูต้นนี้ไปก่อนนะ หวานมากค่ะ นี่เป็นพันธุ์นี้
ไปไปสนีย์ไทยเนี่ย
อันนี้คือสุกแล้วนะคะ สุกแล้ว หวานค่ะ หวาน เดี๋ยวเราไปเก็บ หม่อนกันต่อนะคะ ดูลูกใหญ่นี่ขนาด ของไทยนะคะ นี่ไทย ดู เยอะมากค่ะ ดูพุ่มนี้ สุดยอด มีรังผึ้งด้วยอ่ะ เขย่าเลยค่ะเขย่าใส่ตะกร้าเลยไม่ต้องเก็บเลยค่ะ เขย่าใส่ตะกร้าเดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะคะขออนุญาต ไปเก็บ ลูกหม่อนก่อนนะคะเดี๋ยวได้น้อย เดี๋ยวไม่ทันเขา เขาเก็บกันหมดแล้ว มัวแต่ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวไม่ได้เก็บกับเขา แค่นี้สวัสดีค่ะ